ไอ้ก้อนนี่ก็ว่าอู้ใหญ่แฮงอันนี้มันเป็นหยัง
เทคนิคใหม่นะครับ
อันนี้เป็นหยังวะ
สมศาสตร์ครับ
บาดเจ็บโอ้ยหนูถึกหนูเฒ่าเด้นี่
เอ้ยเอาหนูเฒ่าพ่อพันธุ์พุ่นได้บ่มาขายให้
ลกขนหนูครับ
ย่านแม่นอยู่เด้อนี่
บ่ล่ะมันมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่
สงสัยสิได้เฮ็ดเมนูหนูหันนะครับตัวนั้นครับ
ใหญ่แห้ง
อืม เทคนิคการลกขนนะครับ ถอนขนหนูนะครับ ใส่เทียนนะครับ เทียนนะครับ
ใจไม่ขีดอะไรเลย เอาไปไว้ใส่เป็นโอ้โห
อะไรคะ เอามาเลยถ้าได้แล้วมาเลย
ไม่ได้ล่ะคะ เป็นอย่างเนาะ อ่านี่แหละน่าจะทั่วแล้วเด็ด
เสร็จแล้วครับ ควบแน่นครับ
เดือดแน่นด้วยน้ำแข็ง
ควบแน่นด้วยน้ำแข็งครับ
แข็งกระเดือ
อิหยังแม่
นี่เผือก เผือกหอม โลละเศร้า อีปันคือเศร้า
นะครับ
คิดอยาก
เอามาเบิ่งครับ เป็นไงครับ เอาลองถอนให้เบิ่งนะครับ แกะเลยนะครับ เขียนออกครับลอกเป็นแผ่นเลยครับ
โอ้โห
บายครับ ครับ
ใหญ่
คือกันเลยครับก็ปอกเปลือกบักกัน ปอกเปลือกยังวะ ปอกเปลือกแก้วมังกร
เรื่องแมนปลาตะปอกมังก่อนเนาะ
อืม
โอ้ยก่อน
นี่ครับสุดยอดครับนี่ครับใบเพื่อนนี่ครับ
ก็ลงไปเท่าน้อยเท่าน้อย
โอ้ครับ หลังจากลกคนแล้วเราก็มา ย่างนะครับ โอ้ย ปานหมู ปานหมูพี่น้อง ซ้ำหมูหน่อยตัวหนึ่งหมดละมันแห้ง
ทำไมเห็นจุกบ่ได้
เอาหนังกรอบได้แต่หนังกรอบตอนนี้ข้างในยังแดงแดง <laughs> อันนี้เราได้ลอกหนังออกมาแล้วนะครับ
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงนะครับฟังเสียง โอ้โห กรอบขนาด โอ้ยออมออมนี่นี่ออมนะครับขัวว่าท่านขัวมันออมขัว ของแท้ของแท้ จักคนว่าสวนขึ้นไรแท้ ทีเด็ดทีเด็ดเอานุ่งด้วยนี่นี่เชฟนี่จะจะเชฟ
แซ่บอำลำหมดแล้ว
เบิร์สกัด
เอา นี่ก็อยู่
หิวกัน